สวัสดีครับ พบกับ DreamCraft Channel และผมณัฐวุฒิมา อี พี นี้เราจะมานำเสนอ การเริ่มเล่นโมเดลว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ ก็จะเป็นอุปกรณ์พื้นฐานง่ายๆก่อนสำหรับคนที่เพิ่งหัดเริ่มเล่น ก็เริ่มแรกก็คือใบคัตเตอร์ครับคัตเตอร์อาร์ตไนท์ จะเป็นอุปกรณ์พื้นฐานเลยสำหรับทำโมเดล เราจะใช้คัตเตอร์ธรรมดาก็ได้หรือจริงๆแนะนำใช้คัตเตอร์แบบนี้จะทำงานง่ายกว่า แล้วก็ ตัวที่คีบ ตัวนี้เอาไว้ใช้คีบพวกจุดเล็กๆชิ้นเล็กๆหรือคีบ decal ก็จำเป็นเหมือนกันก็ควรมีอันนี้ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้อีกอย่างหนึ่งก็คือพู่กัน พู่กันเนี่ยเอาไว้ทาภายในทาไฟแต้มนู่นแต้มนี่ แล้วก็ครีมตัด ครีมตัดนี่เราเอาไว้ใช้ตัดออกจากแผงเดี๋ยว อี พี ต่อไปเราก็จะค่อยๆสาธิตไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เทปกาว เทปกาวนี่ใช้ ที่ดีหน่อย เพราะว่างานพวกนี้เป็นงานที่ค่อนข้างละเอียด เวลาเรากั้นพ่นหรืออะไรพวกเนี้ยเทปที่ดีก็จะทำให้เส้นสันในการบังพ่นจะคมพอสมควรนะครับ อ่ะต่อมากาว กาวตัวนี้ก็จะมีหลายตัวให้เราเลือกเดี๋ยวเราค่อยมาเจาะลึกอีกทีเรื่องกาว แต่พื้นฐานก็คือเป็นกาว มันจะเป็นตัวทำละลายพลาสติก เสร็จสีสีก็จะมีหลายสูตรครับ เดี๋ยวเราค่อยมาเจาะลึกกันอีกทีว่าสีสูตรไหนใช้ยังไงใช้แบบไหน หรือใครจะถนัดแบบไหน แล้วก็สีกระป๋อง สีกระป๋องนี่เอ่อส่วนใหญ่ตัวผมเองก็จะชอบใช้กระป๋อง tamiya เป็นหลักเพราะว่า สีจะค่อนข้างตรงเบอร์รถที่สุดแล้ว แล้วก็ตัวแลกเกอร์มันก็จะเข้ากันมันก็จะไม่ค่อยตีกัน แล้วก็ยาขัดต่างๆครับ คือจริงๆเราพ่นสีแบบเริ่มต้นน่ะจริงๆเราไม่ต้องขัดมันก็ได้แต่ถ้าเกิดอยากให้มันสวยงาม ไม่เป็นเปลือกส้มเราก็ต้องใช้ยาขัดส่วนยาขัดเนี่ยก็จะมีอยู่สามตัว คุณสมบัติจะแตกต่างกันไปนะครับ ก็จะเป็น ตัวขัดหยาบขัดละเอียดแล้วก็ขัดเงาก็จะเป็นตามที่เขาระบุไว้ ก็จริงๆอ่ะ สองตัวนี้ คือถ้าคนไม่ซีเรียสอ่ะใช้ตัวใดตัวหนึ่งก็ได้ครับแล้วมาเก็บตัวนี้เอา จะได้ไม่ไม่ไม่ไปสิ้นเปลืองแต่ถ้าบางงานที่ สีเป็นเปลือกส้มมากๆเนี้ยมันก็ต้องไล่ไปครับหนึ่ง สอง สาม เสร็จแล้ว พอเราประกอบตัวรถเสร็จมันก็จะมีตัวนี้มา ช่วยเรื่อง การเคลือบเหมือนเคลือบแว็กรถยนต์อารมณ์ประมาณนั้นนะครับ ก็จะทำให้ฝุ่นไม่จับเวลาเราเก็บเข้าตู้ อืมก็จะช่วยได้ในระดับหนึ่ง แล้วก็ส่วนพุตตี้เนี่ย เอ่อคนก็จะถามถึงมากว่าใช้ยังไง ก็ เอ่อบางชิ้นจะมีรอยบุ๋มรอยฉีดพลาสติกที่ไม่สนิทหรือ กรีดคัตเตอร์ไป แล้วซ้อร่องแล้วฉลับ ตัวนี้ก็จะเอาไว้อุดทำหน้าที่ตรงนั้น แล้วก็กระดาษทราย กระดาษทรายแนะนำว่าเริ่มตั้งแต่เบอร์ สี่ร้อย หกร้อย แปดร้อย หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันห้าร้อย ก็จะเอาไว้ขัดตะเข็บขัด body แล้วก็อันนี้ก็ ชอบมากหลังๆก็จะใช้ตัวนี้บ่อยก็คือกระดาษทรายฟองน้ำ ตัวนี้คุณสมบัติก็คือสมมุติว่าที่เป็นสันเป็นมุมพวกนี้ถ้าเราใช้กระดาษทรายพวกนี้มันจะไปลบ มุมสันของมันแต่ถ้าเราใช้กระดาษทรายฟองน้ำตัวนี้ มันจะรักษาเส้นสายที่มันยังคมอยู่เพราะว่าตัวฟองน้ำมันจะซอฟลง นั่นแหละครับแล้วก็ ตัวนี้เออเอาไว้เดินร่องพวกร่องประตู สมมุติว่าอยากให้รถมันดูสมจริงเงี้ยร่องประตูมันเป็นสีดำ เมื่อก่อนจะผสมสีกันเองเดี๋ยวนี้มีตัวนี้มานะครับ สบายหน่อย แล้วก็ตัวรถ ก็ประมาณนี้ สำหรับใครที่ยังไม่เคยซื้อก็ มันจะเป็นแผงๆเงี้ยครับ เราก็ใช้ไอตัวครีมตัดนะครับตัดออกมา ก็เดี๋ยวเราจะค่อยๆอธิบายไปว่าการประกอบ ยังไงใช้ยังไงแล้วก็ จะทำให้ คนดูเข้าใจง่ายที่สุดนะครับด้วยอุปกรณ์ที่เราจะยังไม่เยอะเท่าไหร่ โอเคนะครับก็สรุปว่าสำหรับคนที่อยากจะเริ่มประกอบโมเดล สิ่งสำคัญเลยคืออุปกรณ์พวกนี้ ที่ต้องมี ก็ คัตเตอร์อัดไนท์เทปกาวที่คีบ เอ่อ ที่ตัด พู่กันแล้วก็กระดาษทรายก็เป็นสิ่งหลักๆที่ควรต้องมีสำหรับคนที่เริ่มทำ ก็ ไปหาซื้อกันได้นะครับแต่ถ้า ไม่สะดวกจะออกไปทางไหนในยุคนี้ก็คือติดต่อได้มาทางข้างล่างนี่เลยครับเพจ DreamCraft ของเรา จัดส่งให้ถึงบ้านไม่ต้องออกไปไหนเลยอุปกรณ์ครบทุกอย่างพร้อมสำหรับคนที่เริ่มเล่น ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขสนุกกับการเริ่มประกอบโมเดลนะครับ ขอบคุณมากครับผมขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่ดูคลิปพวกเราจนจบนะครับถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆจากทาง DreamCraft Channel ก่อนใครก็ช่วยกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับและสามารถติดตามข่าวสารอัปเดตข่าวสารใหม่ๆก่อนใครได้ที่เพจ Facebook DreamCraft ตามนี้เลยนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ